สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้เราจะมา Pick a Card แบบสั้นๆ กับหัวข้อที่ว่าเนื้อคู่ของคุณคือใครนะคะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ Bowe64Tarot นะคะ วันนี้ก็จะมี 2 กองให้เลือกนะคะ กองที่ 1 กับกองที่ 2 นะคะ มรกตแล้วก็ตะเกียงนะคะอ่ะอธิษฐานจิตของคุณนะคะ นึกถึงเนื้อคู่คู่แท้ของคุณเขาคนนั้นคือใครอ่ะเริ่มกันเลยนะคะ หมอโบจะเริ่มจากกองแรกก่อนนะคะ มาดูนะคะสำหรับคนที่เลือกกองแรกนะคะ ว่าคู่ของคุณจะเขาคนนั้นเป็นใคร Someone from your past is return to your life เอาละค่ะ คู่ของคุณคนนี้ก็จะเป็นคนที่มาจากอดีตชาติคุณกับเขานะคะ เคยใช้ชีวิตร่วมกันมาก่อนในอดีตชาตินะคะ คนคนนี้ตอนที่เจอกันนะคะ เหมือนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ดลบันดาลให้พวกคุณได้มาเจอกัน แล้วก็เป็นความรักที่รู้สึกเจอแล้วรู้สึกแปลกๆเหมือนคุ้นเคยมานานแสนนานอะไรไปอย่างนี้นะคะ คู่ของคุณน่าจะเป็นชาวธาตุน้ำนะคะ กรกฎมีนพิจิก หรือว่าชาวธาตุลมคือราศีตุลก็ได้นะคะ คุณจะเจอเขายังไง คุณจะเจอเขายังไงนะคะ คนคนนี้คุณจะเจอเขาในช่วงเวลาที่แบบอาจจะเจอเขาสถานที่ที่ใกล้น้ำนะคะ สถานที่ที่โรแมนติกนะคะ เขาจะเข้ามาทำให้คุณรู้สึกว่าคุณสับสนใจนะคะ วิตกกังวลใจนะคะ คนที่คุณจะเจอนะคะ เขาจะเป็นคู่คุณในลักษณะที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ส่งมานะคะ เอาละคุณที่จะเป็นคู่แท้ของคุณนะคะ บอกไปแล้วคือชาวธาตุน้ำนะคะ คือชาวธาตุน้ำเป็นคนที่คุณจะอธิษฐานแล้วก็เจอสามารถเจอกันได้สถานที่ที่ใกล้น้ำหรือช่วงกลางคืนนะคะ โอเค เราไปดูสำหรับคนที่เลือกกองที่2นะคะ กองที่2ค่ะ ว้าวนะคะ สาวกตะเกียงคุณจะได้เจอเขาคนนั้นนะคะ คู่แท้ของคุณคนนี้จะเป็น true love นะคะ true love ก็คือคนนี้จะเป็นรักแท้ของคุณนะคะ ที่ดึงดูดมาเจอกันนะคะ เขาคนนี้น่าจะเป็นชาวมังกรนะคะ ราศีมังกร แล้วก็พฤษภนะคะ มังกรกันพฤษภโดดเด่นมากๆนะคะ เอาล่ะค่ะ คุณจะเจอเขายังไงนะคะ เขาคนนี้จะเป็นคนที่มีอีโก้สูงนิดนึงนะคะเนาะแล้วก็เป็นคนที่แบบนิ่งๆนะคะ นิ่งๆ แต่เขาก็ปรับตัวเก่งนะคะ คุณจะเจอเขาคุณจะต้องเรียนรู้บททดสอบในการอกหักผิดหวังผิดพลาดกับความรักมาก่อน คุณถึงจะเจอคนคนนี้ได้นะคะ คนคนนี้นะคะอาจจะเจอในลักษณะที่คุณกับเขาสามารถที่จะแต่งงานหรือว่าจดทะเบียนกันได้ แต่คุณจะต้องผ่านการมีความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนมาก่อน โอเคนะคะ นี่ก็คือ